มาแล้วนะคะ รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์ฮาวพบกับภาวุฒิธีรพงศ์มิสเตอร์ฮาวและทีมข่าวมืออาชีพพบกันทุกวันเสาร์เวลาบ่าย 2 โมงถึงบ่าย 3 โมงทางมิติข่าว FM 90.5 Smart Radio ขึ้นข่าวมหาชน Energy 90.5 ขอขอบพระคุณนะคะ
14:58 นะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยสบายสไตล์เมตาเฮาช่วงท้ายของวันนี้นะครับต้องกราบสวัสดีครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังครับกราบสวัสดีครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับและกราบขอประทานอภัยนะครับที่นำเรื่องส่วนตัวมาเล่าให้ฟังในรายการนะครับแต่ว่าผมรู้สึกอึดอัดใจเพราะว่าเหมือนกับมีคนมาด่าแม่ผมตั้งแต่สมัยเมื่อ20กว่าปีก่อนแล้วผมก็เป็นคนที่แบบไม่สู้คนนะฮะผมเคยเกเรมาผมอะไรมาผมตอนหลังผมก็พยายามหนีปัญหาพยายามหาตัวเองหนีปัญหาแล้วก็ชวนคุณพ่อคุณแม่หนีปัญหาดีกว่าแล้วพยายามแบบใช้สติให้มากขึ้นไม่อยากใช้อารมณ์ไม่งั้นก็ต้องมาทะเลาะกันฆ่ากันหรืออะไรก็มีคดีความมีอะไรต่างๆผมเลยเลือกหนีดีกว่าผมก็เลยย้ายบ้านหนีแต่ผมเสียใจคืออยู่ดีๆแล้วผมดันมาอยู่ตรงนี้แล้วทำให้แม่ผมพ่อผมเนี่ยกลายเป็นคนอันธพาลเหมือนกับครอบครัวผมถูกยัดเยียดความเป็นอัปปาลี จัญญาลัยอะไรเงี้ยโดยที่ไม่รู้ตัวนะฮะว่าผมเดือดร้อนกลายเป็นผมเป็นผู้ลุกลานเป็นผู้อะไรเงี้ยแล้วมาอยู่บ้านปัจจุบันก็มีปัญหาเต็มไปหมดกลายเป็นผู้เดือดร้อนกลายเป็นผู้ลุกลานอันธพาลกะ ละลานชาวบ้านซึ่งผมถูกยัดเยียดไอ้ความอัปปาลีจัญญาใยเนี่ยมานานมากแล้วผมก็เลยอึดอัดและทำให้แม่ผมจากคนไม่ใช่คนผมจากคนไม่ใช่คนโดนด่าผมก็เลยเสียใจแล้ววันแม่ผมก็อยากจะตอบแทนคุณแม่ว่าคุณแม่ท่านก็มีพระคุณกับผมคุณแม่ก็ช่วยผมมาเยอะแล้วผมก็เป็นหนึ่งในสาเหตุใช่ไหมฮะที่ทำให้คุณแม่ต้องถูกปรามาสว่าเป็นคนอย่างนี้ไปด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งในช่วงที่คุณแม่อ่อนแอผมก็อ่อนแอไม่สามารถที่จะดูแลคุณแม่ได้ดีเท่าที่ควรจะเป็นของลูกคนหนึ่งใช่ไหมฮะเราก็ได้แต่พยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อคุณแม่เราเพราะเราก็ไม่รู้ว่าคุณแม่จะอยู่กับเราได้อีกนานแค่ไหนแล้วใช่ไหมครับสิ่งที่เราทำได้ที่สุดก็คือทำให้คุณแม่ดีใจที่สุดและทำให้คุณแม่หมดห่วงกังวลกับเราหลังจากที่ท่านสมมุติว่าต้องจากไปจริงๆเราก็ยังบอกว่าคุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงเราเราสามารถอยู่ด้วยตัวเองเราได้ถึงแม้ว่าเราจะเดือดร้อนหรืออะไรต่างๆแต่เราก็จะพยายามอยู่ให้ได้นะฮะให้คุณแม่สบายใจในวันแม่วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับกับขอบพระคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับกับสวัสดีครับ